ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตไก่ต๊อกน้อยนะครับแล้วก็ไก่แจ้นะครับไก่แจ้น้อยลูกไก่ไก่แจ้ไก่ป่าครับตัวเล็กๆนะครับ ที่ออกมาจาก ออกมาจากไข่แล้วก็ เราเข้าไปอนุบาลแล้วนะครับแล้วก็มีวันนี้นะครับก็มี น่าจะเป็นนกแปลกๆนกอะไรไม่รู้นะครับนกพิราบหรือนกอะไรเนี่ยมั้งครับ มันมีลูกนกร่วงลงมานะครับเดี๋ยวผมจะจะเอาให้ดูนะครับผมก็ไม่แน่ใจมันเป็นนกอะไรนะครับแต่ที่อยู่ๆบริเวณนี้ก็จะมีนกพิราบนกกระจอกพวกเนี้ยครับ เดี๋ยวแต่ผมเก็บมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับตอนนี้เราจะพาไปอัปเดต อัปเดต ไก่ต๊อกน้อยนะครับก็มีแบ่งนะครับไก่ต๊อกน้อยนี่มีแบ่งประมาณน่าจะเป็นสิบกว่าตัวครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับไก่ต๊อกน้อยรุ่นนี้ก็ประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับสองสัปดาห์แล้วตัวหนึ่งร้อยนะครับตัวหนึ่งร้อยคือ เดี๋ยวถ้าใครสักสิบตัวเนี่ยผมมีแถมให้นะครับแถมให้เลย ก็จะแถมพวก ไก่ดำบ้างไก่ต๊อกบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ให้อาหารไปที่เรียบร้อยนะครับบางวันก็เป็นอาหารสำเร็จรูปเพียวๆบางวันก็จะผสมแหนนะครับเพราะว่าถ้าถ้าให้อาหารแบบนี้ ทุกๆวันนะครับเขาเบื่อนะครับเบื่ออาหารนะครับก็มี บางวันที่แหนมันเยอะนะครับก็ต้องรอแหนมันโตด้วยครับแหนเยอะๆเราก็จะผสมแหนนะครับคือที่ขุดไว้สามบ่อเล็กๆเนี่ยไม่พอนะครับไม่พอสำหรับ การผสมให้ไก่นะครับ เล็กฮอนก็ไข่ดีครับไข่อยู่ข้างในครับฮอนนะครับ เอาตะล็อกก็ไข่ดีครับ เฮ้ยปอมออกไปออกไปเลย รถออสเตรเลียครับ กินอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ให้ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงนะครับสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงกว่าๆเวลาให้อาหารของผมนะครับ ให้อยู่ข้างนอกเขาก็จิกกิน นะครับ จะพามาอัปเดตไก่ต๊อกน้อยนะครับนี่ครับก็ที่ว่างๆอยู่ก็จะมีไก่ต๊อกนะครับ ที่แบ่งได้นะครับไก่ต๊อกแล้วก็บราม่าประมาณสามตัวนะครับบราม่าสามตัวนะครับ แล้วก็บาพลีนี่เหลือไม่กี่ตัวนะครับแล้วก็โรสแดงสองตัวนะครับ ที่รุ่นใหญ่ๆก็มีนะครับเป็นพวกบาพลีมัดล็อกนะครับเนี่ยครับ ก็ตอนนี้นะครับมีไก่ต๊อกประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โหทับกันแล้วทับกันแล้วครับบราม่าครับ อ๋อผมลืมไปว่าขายไก่ต๊อกไปวันนั้นหกตัวนะครับก็เหลือประมาณหกเจ็ดตัวนะครับแล้วก็มีรุ่นเล็กๆนะครับแบบหนึ่งสัปดาห์เนี่ยประมาณน่าจะเป็นสิบตัวนะครับอยู่ข้างในตู้นะครับเพิ่งออกมาใหม่นะครับ เนี่ยครับใครสนใจไก่ต๊อกนะครับแล้วก็สามารถรวมๆได้นะครับก็มี ไก่ต๊อกมีรสแดงเมกานะครับแล้วก็เล็กฮอนนะครับคือชุดนี้รวมกันได้หมดนะครับหนึ่งกล่องได้นะครับ ใครจะเหมาชุดนี้ไปก็เดี๋ยวลดให้เต็มที่เลยนะครับนี่ครับ เหมาชุดนี้ก็จะได้ โรสเมกา แล้วก็เล็กฮอน แล้วเอ้ยเล็กฮอนไม่มีนะครับโรสเมกาเล็ก เอ้ยบาพีมัดล็อกนะครับ แล้วก็บราม่านะครับ แล้วก็ แล้วก็มีไก่ดำ แล้วก็บาพีมัดล็อกนะครับ ไก่ต๊อกนะครับ มีประมาณห้าสายพันธุ์นะครับ เนี่ยครับบราม่าครับ เขากลัวนะครับ ผมยื่นกล้องเข้าไปมันก็เลยมาจุ้มๆกันเนี่ยครับ นี่ ก็ใครสนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับบราม่ามีสามตัวนะครับโรสแดงมีประมาณสี่ตัวนะครับ แล้วก็บาพลีมัดล็อกนะครับ แล้วก็ไก่ต๊อกนะครับนี่ครับ ก็สำหรับมีคนถามมานะครับ เรื่องไข่เชื้อนะครับ คือตอนนี้ผมไม่ได้แบ่งไข่เชื้อนะครับ เพราะว่า พ่อแม่พันธุ์ผมน้อยนะครับ เหลือน้อยแล้วนะครับ เราไม่ได้เพาะเยอะๆแบบแต่ก่อนแล้วนะครับ ก็คือเป็นกลไกทางการตลาดนะครับ ถ้าสิ่งใดที่มันมีมากๆก็จะขายยากนะครับ ผมก็เลยลดลงนะครับ เอาแค่พอไหวพอแค่ไปได้นะครับ นี่ครับ ไข่เชื้อยังไม่มีแบ่งนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมข้างนอกกันครับ บาพลีมัดล็อกนะครับ สายเยอรมันนะครับ สายเยอรมันบางตัวนะครับ คือที่รัดขาเนี่ยเป็นสายเยอรมันนะครับ ก็ดูลายได้นะครับเนี่ยครับ ดู ลายเขาจะถี่กว่าสายปศุสัตว์ธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ จะแตกต่างกัน แตกต่างกันเลยครับ อันนี้ก็ประมาณเกือบเกือบสามเดือนนะครับนี่ครับ บาพลีมัดล็อกสายเยอรมันปล่อยลงดินแล้วนะครับ ปล่อยลงดินได้หลายวันนะครับ เดี๋ยวจะเอาเพื่อนๆเขาที่โตนะครับ ก็ลงดินด้วยนะครับเนี่ยครับมันลายๆทีๆนะครับ ถี่กว่านะครับ เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งมา เดี๋ยวผมจะจะประกาศแบ่งนะครับ ก็ยังมีนะครับ บาพีเยอรมันนะครับนะครับ ลายก็ถี่กว่านะครับ อันนี้จะเป็น เป็นบาพลีปศุสัตว์นะครับ ลายจะห่างๆนะครับ ถ้าเป็นบาพลีเยอรมันลายเขาจะถี่นะครับนะครับ นะครับ อันนี้คือชุดที่ผมจะเก็บเลี้ยงเองนะครับ เพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือบางบางตัวมันเจ็บตานะครับ ก็เลยปล่อยไม่ได้นะครับ ไก่ป่วยไม่ไม่ได้ออกนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เนี่ยสมบูรณ์ก็มีครับ ก็รักษากันต่อไปครับ เนี่ยครับ ไก่ต๊อกมันมาไข่เห็นไหมครับ ไก่ต๊อก ไปครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมลูกนกปริศนานะครับ ที่มันร่วงลงมาบริเวณนี้ครับ ในคอกเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่ามันคือนกอะไรนะครับ ไปดูนะครับ ครับ และนี่ก็คือลูกนกปริศนานะครับ ก็บางคนก็อาจจะรู้จักนะครับ แต่ผมไม่รู้จักนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยนกพิราบหรือเปล่า เฮ้ย เจ้าหวย เนี่ยครับแฮะแฮะแฮะเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยเป็นนกอย่างเงี้ยครับ เต้าหวยลงไป เยอะ ดูมอมแมมแล้วมึงเดี๋ยวผมพาอัปเดตหมาน้อยด้วยครับ เต้าหวย เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไว้ในตู้นะครับ คือถ้าปล่อยไว้มันก็ตายนะครับ เดี๋ยวลองลองกกไฟนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เจอมันมาแล้วนะครับ เนี่ย น่าจะเป็นนกพิราบหรือเปล่า แต่มันมีเล็บนะครับ เนี่ยครับ เล็บยาวมากเลยครับ ดูครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันหิวหรือเปล่าวะ นี่ เนี่ยครับ ลูกนกน้อยนะครับ นี่ ก็ ที่ที่ที่มาวนเวียนอยู่บริเวณฟาร์มนี่ก็จะมีพวกนกพิราบกับนกกระจอกนะครับแล้วก็ นกเอี้ยงบางส่วนนะครับนกเอี้ยงนี่ผมผมพอดูออกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่นี้น่าจะเป็นนกพิราบมั้งครับแต่ตัวมันใหญ่นะครับเนี่ยครับเต็มเต็มมือเลยนะครับ เขาร่วงลงมานะในคอกไอ้ที่เป็น ที่ผมเอาบาร์บีมัดล็อกไปไว้เมื่อกี้เนี่ยครับ ข้างบนน่าจะมีรังนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอากกไว้ข้างในนะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมนะครับ ว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะครับเนี่ย ตกลงมาก็น่าจะบาดเจ็บนะน่าจะตกสูงเหมือนกันนะครับ เลี้ยงเลี้ยงไปก่อนครับก็จะพามาอัปเดตหมาน้อยนะครับหมาน้อยน้อยนะครับนี่ครับก็มีเจ้าของหมดแล้วนะครับนี่ ก็มี คนเข้ามาขอนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับเอ้ย ตัวหวยขึ้นมาแล้ว ตัวนี้นะครับผมคิดว่าผมจะเลี้ยงเองนะครับตัวนี้ครับ เจ้าหวยขอดูก่อน นี่ ผู้สองนะครับไอ้ผู้หนึ่งเมียสองนะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวเมียครับ นี่ตัวเมียตัวนี้ตัวผู้นะครับที่ผมจะเลี้ยงนะครับก็จะเป็นสมาชิกใหม่ของเรานะครับตัวนี้ครับยายทาเขาขอให้เลี้ยงนะครับตัวนี้ครับ ยายทาเขาบอกว่าตรงตามลักษณะนะครับหน้าแดนหางดอกนะครับแล้วก็ตีนมีสีขาวนะครับเนี่ยครับ ยายทาเขาบอกให้ผมเลี้ยงไว้นะครับตัวนึงครับ ดูครับนี่ เนี่ยครับตัวนี้จะเลี้ยงอีกตัวนึงนะครับ สองตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ อันนี้คือจะอยู่กับเรานะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับหมาน้อยครับตาแตกแล้วนะครับเนี่ยครับ ตาแตกแล้วตาเริ่มแตกแล้ว นี่ครับแม่เขาครับอีเต้าหวยครับดูครับ แล้วก็ยายเขาก็มาเฝ้าใกล้ๆนะครับเต้าหู้นะครับเต้าหู้ นี่ เอาลงมาดีกว่าเอาลงมาเอาลงมานอนในนี้ นอนในนี้เลย ลงมานอนลงมานอน ลงมานอนเลย ลงมานอน เนี่ยครับนี่เขายายเขานะครับเต้าหู้นะครับ เอาเอามา นี่ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ ลูก นกปริศนานะครับแล้วก็ลูกหมานะครับแล้วก็มีแบ่งไก่ต๊อกนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับคือเหมาคอกเมื่อกี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแถมให้เยอะๆนะครับ นี่ครับก็สำหรับหมาน้อยนะครับมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ นี่ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม